สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไว้เลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดนายแอดนายบอกว่ามักส่วนตัวว่าซั่นพี่น้อง ชอบส่วนตัวพะนาเพิ่นว่าสามอาเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามสองศูนย์สามกันเจ็ดศูนย์หกพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวปากกาสองสีสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสรุปปากกาสองสีล่างหกเก้า ข้างเทิงอ่าห้าสี่หกและแปดสี่หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมักถามว่าข้างเทิงคือหยังเป็นหยังยายไพคือมักบอกคำว่าข้างเทิง คันเว้าว่าบน บนหรือล่างมันจะบ่บ่บ่อันนี้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเว้าคำว่าข้างเทิงนะพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ เข้าใจตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ส่งให้อ่าส่งใจไปสงขลาว่าซั่นพี่น้องแนวทางล่างเนาะจ้าเพิ่นมีอ่าหกหนึ่งหกศูนย์เก้าหนึ่งและเก้าศูนย์ว่าซั่น สัญจรสงขลาสำหรับแนวทาง อ่าศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนสามสองห้า สามสอง สามห้าและสองห้านะคะผ่านสองแควเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามคุกว่าไปตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อันแม่นอันนี้บ่ที่พี่น้องถามหาว่าสรุปสาวอันวัดใจสาวลับแลสาวลับแลคันแม่นคอมเมนต์เข้ามาเด้องวดนี้เพิ่นบอกว่ารูดหกข้างเทิงว่าซั่น ห้าศูนย์หก สามหกห้า ห้าหกแปด หกหนึ่งหก ห้าสองหกชุดบนหกแปดศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์สามและสองหกนะคะพี่น้องนะ คันแม่นชุดนี้คอมเมนต์เข้ามาคุยเนี่ยที่พี่น้องถามหาหลายๆเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนปอซีเพิ่นบอกว่ายายขอแนวทางคนปอซีเนี่ย อ่ะ เพิ่นบอกว่า แปดศูนย์ เจ็ดเก้าสอง แปดศูนย์หกพะนะพี่น้อง สี่แปดหกและสี่ศูนย์หก นะคะคนปออาชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยพี่น้องเพิ่นน่าจะเน้นอ่าแปดศูนย์หกเนาะ พี่น้องค่ะ คนปสี่พี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรเล่าว่าจังใดแล้วบอกว่าอ่าให้เน้นถล่มไปเลยว่าสั่นจวดจาดไปผู้ใดมากกว่าสั่นบนหาสี่ศูนย์และสี่ศูนย์ข้างล่างสี่เจ็ด มากกระจวดสามก็มาแห้งคือกันเด้พี่น้อง วันนี้สามก็มาแรงเหมือนกันเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นให้มาเนาะ ข้างล่างว่าสั่นพี่น้องจับชนเด่นพะนะ เพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นเด่นเก้านะคะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขอมาหลายยายไพ่หาว่าสั่นเมื่อพี่น้องเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็ลงไว้เลยเนาะ ตื่นมาตื่นมาเพิ่นก็ลงพอดีเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดซูเปอร์แมนงวดที่แล้วเขาเก่าหาเนาะ งวดนี้มาตามต่อเพิ่นให้มา พี่น้องบ่ชัดปานใดแคปหน้าจอเด้อยายไพ่จะสิพยายามบ่ให้อ่านบ่ให้ผิดเนาะหกหกสามหกหกสองเจ็ดหกสามเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามหกศูนย์สองเจ็ดหกสองเจ็ดศูนย์สองสองตัวเทิงหกสามหกสองศูนย์สามและศูนย์สองขั้นมักมักศูนย์สอง สองตัวถึงถ้ายายไพชอบยายไพจะชอบศูนย์สองนะคะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าถ้าวันนี้รัฐบาลไทยมาหา หาเก้าสี่นะคะแล้วหรือเก้าสี่ข้างล่างหาศูนย์ เอาไม่ เอาเพิ่นบอกว่าให้ไปเลี้ยง เค เอฟ ซี คอยได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอามากระจวดจาดเพิ่นให้มาซ้ำนี่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนเนาะ มาเบิ่งแอดแพนแพนให้มาเนาะ งวดนี้เพิ่นเน้นศูนย์หกเก้า แปดหกเก้านะจ๊ะหกศูนย์ หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหกและเก้าแปดนะคะพี่น้อง ข้างล่างเน้นเก้าศูนย์กับเก้าสองนะคะ พิจารณาได้แคปหน้าจอไปเบิ่งสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องพี่น้อยให้โชคอ่ะพี่น้อยให้โชคสูตรนี้พี่น้องถามหาหลายเนาะงวดนี้เพิ่นเด่นหนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดอ่าศูนย์หนึ่งแปดและศูนย์หนึ่งเก้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาวางสิล่ะ ลักอ่าแอดไตฟ้าให้เด่นศูนย์ แอดนุ่มให้เก้าอาจารย์ยื่นให้ห้าอ้าวห้าเก้าศูนย์ไปกลับหกเทื่อว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้งวดนี้น่าจะอัน เต็มเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสรุปให้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะเอ่อ คนพันช่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นแปดงวดนี้เนาะสรุป อ่าสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดนะคะ คนพันช่างเนาะอีกฝั่งหนึ่งแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละสรุปล่างหกเก้ากับสองสาม เด่นหกและสองเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพ่อใหญ่คำแสงพ่อใหญ่คำแสงบอกว่างวดนี้ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสามแปดเจ็ดสี่ ไปกลับเนาะค่ะสำหรับแนวทางพ่อใหญ่คำแสงเนาะต่อไปเลยจ้าบ่ต้องถามตามกับพ่อพี่น้องถามหาหลายเพิ่นเพิ่งจะมาเนาะ แปด หกเก้า อ่าหกแปดเก้า อ่าหกเก้าหกแปด แปดเก้า โอ้พี่น้อง บ่มีปองไปเลยเด้นี่ ค่ะไอเต็มเบิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปิยแผนโดนแล้วพี่น้องอย่าไปบ่เห็นอย่าไป หาเพิ่นบ่เห็นแล้วนะพี่น้องบ่รู้ว่าหายไปไหนเนาะหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่ด้วยเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะเด่นหกหกแปดเพิ่นเน้นเนาะอ่าหกศูนย์สามหกหกเก้าและหนึ่งหกสี่อ่าสี่หกแปดสี่สามหกและเก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์หกเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางของแอดปิยแผนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าซั่นเด่นบนหนึ่งเจ็ดแปด อ่าแปดเจ็ดหนึ่งสามโตเน้นว่าซั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้หลักร้อยครับว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเจ็ดแปดสามมาสามเนาะจ้ะงวดนี้สองสามแปดนะคะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากเนาะ พี่น้องถามมาหลายเด็กตากมาเบิ่งข้างล่างเดี๋ยวอ่าจะมีอีกบ่รู้ว่าสิลงจักคลิปเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้า ส่วนผู้ใดรอแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์สนับสนุนยายไพ่ขอให้เฮงๆปังๆมีโชคมีลาภ เงินหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเด็กตากเพิ่นบอกว่าศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง สี่แปด สี่สาม สามแปด อีกแถวหนึ่งเพิ่นบอกว่าสี่เก้า สี่ห้าอ่า แปดเก้า แปดห้า สามเก้า สามห้า แปดแปด และสามสามนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า อ่า อันนี้ปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นนี่เนาะ แอดคูเมืองนี่แหละเนาะพี่น้อง อ่า งวดนี้สิบบนคู่ขี้ว่าซั่นพี่น้อง สิบบนเลขขี้นะพี่น้องเนาะ แอดคูเมืองเนาะค่ะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า